หลายคู่มีปากเสียงกันบ่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ สวัสดีค่ะหนุ่มๆพบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ มีหนุ่มหลายคนนะคะ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามว่าตัวเองเป็นคนเซ็กจัดมีความต้องการสูง วันละหลายหลายครั้ง แฟนไม่ยอมจะทำยังไงนะคะ วิธีการแก้ปัญหานี้ก็ไม่ยากนะคะ ให้คุณนึกย้อนกลับไปนะคะ ในอดีตนะคะ คุณและแฟนของคุณนะคะ ได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้เป็นเพราะว่าความรักหรือว่าเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนเซ็กจัดนะคะ อันนี้เป็นคำถามนะคะ ซึ่งคำตอบก็แน่นอนนะคะ ฝ่ายหญิงเข้ามาอยู่กับคุณเพราะว่าความรักนะคะ ในเมื่อคุณและเธอรักกันนะคะ คุณก็ต้องหาจุดกึ่งกลางที่คุณและเธอรับได้แล้วก็มีความสุขนะคะ ความรักนะคะ มันต้องมีการยืดหยุ่นเอื้ออาทรเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะทำยังไงนะคะ ในเมื่อคุณเป็นคนเซ็กจัด คุณจะต้องลดปริมาณของตัวเองลงนะคะ คุยกัน อย่างเช่นนะคะ เดือนละ3 ครั้ง สัปดาห์ละ1 ครั้ง หรือ2-3 วันครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่า กี่ครั้งที่คุณและแฟนคุณรับได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่พอนะคะ ให้ช่วยเหลือตัวเองบ้างนะคะ หรือหากิจกรรมอย่างอื่นทำนะคะ ให้มันยุ่งเข้าไว้ หางานเพิ่มให้มันยุ่งเข้าไว้ เพื่อจะให้มันลืมเรื่องนี้ไปบ้างนะคะ ไม่ควรหมกมุ่นจนเกินไปนะคะ ฝากไว้ ให้คิด ไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ